สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวป่านะครับพี่น้องเป็นเฮ็ดตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งครับว่าสิแซ่บส่ำใดครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เรามากินข้าวป่านะครับ
อันนี้ก็บักพริกเด้อ เอาเผ็ดๆเลยนะครับพี่น้องเผ็ดๆเลย
ตำเผ็ดๆกันแซ่บ
ใส่ นัวจักหน่อย
มานาครับพี่น้อง ก็มากินข้าวป่า
มาหน้าครับพี่น้องก็เลย มาตำบักหุ่งกินเลยครับเตรียมมาแล้ว มื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะครับพี่น้องบ่ร้อนครับมื้อนี้เป็นครึ้มๆครับ
บ่ร้อนครับ
เป็นครึ้มๆ
บรรยากาศดีคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะครับพี่น้อง
แม่นครับ แล้วมื้อนี้ก็สิอันนี้เขาเอิ้นว่าหมากเอิกหรือหมากเขือเครือเด้อครับพี่น้อง
บักเอิกครับพี่น้องภาษาอีสานเราเอิ้นบักเอิก
หมากเอิกครับ
ภาษาไทยเอิ้นอิหยังบุ
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอิหยังว่าหมากอันนี้
คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง ภาษาไทยเขาเอิ้นหมากหยังบุ แต่ว่าภาษาอีสานเราเอิ้นบักเอิกครับ
นี่ครับพี่น้องอันที่มันเป็นคนแล้วเฮาก็มาร่อนๆๆเอาได้ไหมครับนี่ไปล้างน้ำมา มันสิออกรสส้มๆดอก แต่คนอีสานก็สิรู้อยู่ดอกเนาะ นี่ บักนาวนะครับพี่น้องว่าหั่นนี่ อันนี้ก็บักนาวปลูกเองนะครับพี่น้องยังเขียวๆ เพิ่งปิดมาเมื่อเช้าครับพี่น้อง บักนาวอยู่สวน ใส่ไปหน่วยหนึ่งแล้วนะครับ
บ้านอยู่ข้างหลังเราน่ะก็เป็นต้นผือ ต้นผือเนาะครับพี่น้อง ส่วนมากเวลาคนสิแบบเพิ่นสิตำสาดจั่งซี้เพิ่นก็สิมาเอานี่ล่ะ เอาแล้วก็ไปสอยตากแดดไว้ แล้วก็เอามาตำเป็นสาดที่เรานั่งอะพี่น้อง
เข้าไปกระเซียน ใส่น้ำปลาร้าด้วยครับพี่น้องนี่น้ำปลาร้า นี่ครับ
ปลาร้าแซ่บปลาร้านัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หลายเค็ม <laughs>
ใส่ไปได้ครับ
แต่ว่าปลาร้าน้ำอันนี้มักมักเดะครับ
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง
ถ้าเบิดนี่เราจะติดขนาดเนี่ยน้ำปลาร้านี่ฝาสีแดงครับ
ฟ้าแดง ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ผงชูรสผงนัวอีกก่อนด้วยครับ จบละใส่ไปเยอะเลย
ผงชูรสนี่เราต้องใส่มันได้สามรอบครับพี่น้อง <laughs> รอบแรกใส่ตำพร้อมบักพริก รอบสองก็ใส่ตำพร้อมเครื่องทั้งหลาย รอบสามใส่ตบท้ายครับ
ชิมจักหน่อยก่อนนะครับ ใส่มะนาวจักหน่อยนะครับพี่น้องขาดส้ม
แซ่บบ่
เดี๋ยวส้มแซ่บๆเด้อ ใส่ส้มจักหน่อยก่อน ซิมเทื่อที่สองกันนะครับพี่น้อง ซิมเทื่อที่สองกันนะครับ แซ่บๆอันนี้มะฮุ่งเฮาก็ยำมาแต่เฮือนนะครับพี่น้องนี่ มะนาวก็ยำมาไว้ครับ ใส่ไปหมดเลย
มาไร่มานาก็สิยำยำยำมาพร้อมจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง
ตักแม่ตากล้องซิมแหน่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มื้อนี้ขนมจีนอิหยังเราก็บ่มีดอกพี่น้อง
ปุ้นเบิด เดี๋ยวซิมเทื่อที่สามกันเด้อพี่น้อง
ตำแบบบ้านบ้านเราเนาะครับพี่น้อง ใส่ตากล้องซิมนำแหน่ หยับมา
เนาะตามพี่น้องขึ้นมา
ถือกล้องอยู่พี่น้อง ตักให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เนาะ บูม
ขึ้นอีก
เนี่ยแซ่บบ่
ใส่ซิมเบิ่งก่อน
ซิมหลายๆมันก็ได้อรรถรสในการกิน นะพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
ใส่ น้ำปลาจักหน่อย
บ่ทันได้เค็มบ่ น้ำปลาเด้อครับพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย เข้าบ่ เอาละพี่น้องมาท่านเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เทก่อน
เราตำยังกินเองจั่งสิแซ่บกว่า เราซื้อเขาเดะพี่น้อง ส่วนมากผมก็บ่ค่อยซื้อคือกัน พวกส้มตำ พวกตำบักหุ่งตำหยังจั่งซี้ ถ้าเกิดเราตำกินเองผมว่ามันแซ่บกว่า
แค่พี่น้องเบิ่งกันนะ อันนี้ต้องขูดโคกด้วยพี่น้องถึงแซ่บเด้อเบิ่งพุ่นน่ะ มา ครับ
โอ้
เอาล่ะพี่สิมากินข้าวแล้วครับพี่น้องท่านนี่ นั่งกินข้าวกัน
ยับออกไปอีกนะกล้องเพิ่นบ่เห็น
ไม่เห็นบ่
แม่นยับออกไปอีกนิดนึง
ได้บ่
ได้นี่ล่ะเห็นพอดีเลย
เอาละพี่น้องมาให้สิมากินแล้วเด้อครับพี่น้อง ข้าวก่อนนะฮะเนี่ย กินข้าวเหนียวนะครับพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยข้าวเหนียว ปั้นใหญ่ๆจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ข้าวบ่ติดมือ พี่น้องปั้นใหญ่ๆเลย อีสานเฮาก็จ้ำน้ำเด้อครับพี่น้องจ้ำน้ำก่อน แล้วคั่วตอนจังซี่ครับคำใหญ่ๆเลย อืม
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน
กัน
ตากล้องกะ
ผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งอยู่
ก่อนสิกินทีหลัง
หน้า งามๆงามบ่เบิดเลย มาให้มาหน้าก็กินข้าวแซ่บพี่น้อง แซ่บก็ยังงั้นเด้ มาหน้าครับ บ่ได้เตรียมหยังมากินนิดหน่อยตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆจังซี้ จ้ำๆเข้าไปจั่งซี้เลย ตำบักพริกแห้งมันก็เผ็ดแน่เด้อพี่น้อง ใส่บักพริกแห้งครับมันก็เลยเผ็ดนี่ โอ้ ผักบุ้ง เนี่ยมันยอดงามๆเด้อพี่น้อง อยู่นาเด้อพี่น้องผักบุ้งอันนี้ แต่เราไปเก็บมากับ ยังมีอีกอยู่ มันพี่น้องคำนี่
นี่ล่ะครับพี่น้อง ชีวิตอีสานบ้านเราเนาะ ก็อยู่นำบ้านงอกๆแงกๆบ่ค่อยได้ซื้อดอกครับ เงินก็ดาย
กินตำบักหุ่งบ่เลียมือแสดงว่าบ่แซ่บเด้อพี่น้อง
ได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านจั่งซี้ก็นี่ล่ะครับมีความสุขที่สุดแล้ว กินปลาแดกกินหยังจั่งซี้ครับ
พี่น้องปั้นใหญ่ๆจั่งซี้เลย จ้ำน้ำเด้อพุ่นพี่น้อง จ้ำน้ำก่อน พี่น้อง ผักบุ้งงามๆ ให้ครับเนี่ย แซ่บอีหลีพี่น้อง กินอยู่ป่า ข้าวป่าฮะ ได้บรรยากาศนำพี่น้อง ครับ โอ้ มองพี่น้องนี่ ข้ามกันสิเลย แซ่บอีหลี <coughs> ผักบุ้ง ตำบักหุ่งกับผักบุ้งนะพี่น้อง ผักบุ้งปลอดสารพิษ ปลูกเอง เกิดเอง อยู่นา บ่ใส่ยาอิหยังเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปอยู่กรุงเทพฯ เมืองไทยก็บ่ได้เฮ็ด มีจั่งซี้เนาะ ก็มีแต่เฮ็ดการเฮ็ดงาน ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงานขึ้นรถเมล์ไปจั่งซี้พี่น้อง ก็ค่ำมามันก็มืดแล้วจั่งซี้หั้นนะพี่น้อง บ่ได้มาอยู่นำท่งนำท่าจั่งซี้ คิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง ถ้าบ่มีโควิดก็บ่ได้มาอยู่บ้านเด้นี่ พี่น้องเบิ่ง มาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เผ็ดแต่ว่าแซ่บพี่น้อง ตำเองก็แซ่บ ผักบุ้ง เอาเบิดต้นเลยอันนี้พี่น้อง ใส่เบิดต้น สุดยอดพี่น้องเอ้ย อีสานเฮามันเป็นตาอยู่ที่สุดแล้วพี่น้อง บ่ต้องคิดยากพี่น้อง อยู่นำอันนี้ ที่แรกก็ว่าไปอยู่บ้านสิเฮ็ดหยังน้อ สิมีเงินใช้บ่ มีหยังใช้บ่ ก็คิดเด้พี่น้อง ก่อนมาอยู่บ้าน แต่มาอยู่แล้วมันก็มีความสุข ก็อยู่ไปเลยพี่น้อง นะครับ อยู่ไป ค่าห้องก็บ่ได้เช่าเนาะพี่น้อง อยู่นี่ค่าข้าวก็บ่ได้ซื้อเนาะ เฮ็ดกินเองตามบ้าน ผักบุ้งบักหุ่งจั่งซี้ก็ปลูกเองมาจั่งซี้พี่น้องเบิ่ง ก็เอามากินครับนี่ สิเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งมาให้ครูวัดก่อน สดจะค่ำกันนะพี่น้อง นะโอ้ สดค่ำยังไงจะค่ำกัน ผักบุ้งงามๆ ทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง เบิ่งอันนี้คำสุดท้าย คำสุดท้ายพี่น้องแล้วใส่ข้าวเหนียว คำใหญ่ๆเบ้อเร่อกัน แบบนี้เลยนะพี่น้องนะฮะ โอ้ เต็มปาก อ่ะ สุดยอด เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วครับ นี่เดี๋ยว ตบท้ายแก้เผ็ด บักแตงโมเด้อพี่น้องบักแตงโม งามๆเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวปาบักแตงโมกินนะครับพี่น้องไปครับ เผ็ดแห้งแก้เผ็ดนะครับพี่น้องบักแตงโมครับ โอ้ มันสิได้แก้เผ็ดได้แน่ ขอกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเอาแตงโมไปให้นี่ครับ โอ้
เอามาตากล้องกินนำแหน่
เนี่ยตากล้องกับเผ็ดบ่ะ พี่น้อง แดงๆนะครับ บักโม่ไปให้นี่เฮา แดงๆพี่น้อง ซื้อมาโลละ5 บาทเด้พี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณ11 บาทเด้ ถูกๆ ไปรับอยู่สวนมา เมื่อวานพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งคลิปไป คลิปไปเอาหมักแตงโมไหมครับคลิปอันเมื่อวานนะครับพี่น้อง หมักหลายหนึ่งพี่น้องถ้าจะเอาอัน มาจากสวนใหม่ๆไหมครับเนี่ย โลละ5 บาท ถูก ผู้ใดอยู่สกลนครก็มาเอาเด้อพี่น้อง ถ้าเจ้าหมดจะเก็บเมื่อวานนะครับ ลมก็เย็นพี่น้อง บรรยากาศ บักม่วงหวานไข่เนี่ย เปลี่ยนง่ายๆก่อน พี่น้องมาเด้อบ่ทันเนี่ย ตากล้องอีกจักเปียงก่อนพี่น้อง นะครับคุณ เอา มะม่วงกระแดงดี พี่น้อง มันต้องหักจั่งซี้เนาะ ไทบ้านเฮา ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ คือจั่งฝนสิตกนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ บ่ฮอด ย้านแม่นฝนมาอยู่ กับป่าผือพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผือบ่ มาอำเภอบ้านม่วงเด้อพี่น้องนี่ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำสงครามเด้อพี่น้อง มาเลย เขาจะบ่แพง แม่นบ่ มันเป็นของฟรีเด้เนาะ แม่นพี่น้อง พี่น้อง มา มา กินแบบนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวปาดก่อนมานี่ นะครับพี่น้อง มันหวาน ครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปแบบนี้อยากให้เฮาเฮ็ดอันคลิปกินอีกก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เฮาสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ ย้านฝนตกครับพี่น้อง กลับก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ